เอายังเนี่ย เอาแล้ว <laughs> สวัสดีครับแม่มีแอบตกใจเล็กน้อยครับถามอัดหรือยังนะฮะวันนี้อยู่กับจ่าเข้มรถซิ่งอีกแล้วนะฮะวันนี้มากับรถทำมาหากินอีกหนึ่งคันนะครับจ่าเข้มรถคอกนะต้องเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะครับนะวันนี้เป็นรีโว่นะครับ สองจุดแปด J Plus ถูกไหม <laughs> นะครับ สองจุดแปด J Plus คันนี้นะครับสี เทาอ่าสีเทานะสีเดิมๆจากโรงงานนะครับใส่ข้อกระทะผ่ายาง เอ็กซ์ ดี พร้อมใช้งานนะครับวันนี้อีกหนึ่งคันนะฮะทำมากินได้นะฮะพร้อมใช้งานนะครับวันนี้ล้อเดิมนะฮะกระทะเดิมกระทะผ่าเพลาเดิมนะเพลาลอยมีนะฮะแต่ว่าต้องเป็นอีกคันหนึ่งนะลูกค้าชอบถามหาเพลาลอยนะครับวันนี้เพลาเดิมนะครับย้ำตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเพลาเดิมนะครับนะมาดูแล้วกันนะครับด้านหน้านะครับรถมีไฟสปอตไลท์นะครับมีไฟหน้าสวยๆนะครับกระจังหน้าโครเมียมสีดำนะครับมีคิ้วฝากระโปรงโครเมียมนะฮะล้อหน้าเป็นล้อเดิม นะ กล้องมันนี้กล้อง <laughs> กล้องไม่ทัน <laughs> ล้อหน้าล้อเดิมนะครับคันนี้ใครจะเอาล้อแต่งนะฮะใครจะเอาล้อแต่งนะฮะทักเข้ามาเลยฮะเดี๋ยวจ่ายใส่ให้นะครับ ที สามสิบเจ็ด อาร์ พี วัน Maxwell นะฮะจัดให้ได้เลยนะแต่ล้อเดิมก็ดีนะฮะ เน้นปลอดภัยนะฮะเน้นปลอดภัยตกลงตกหลุมไม่แตกไม่ร้าวไม่ดุ้งนะครับแต่ล้อแม็กมันมีโอกาสร้าวโอกาสดุ้งแต่ว่าได้สวยงามนะครับอันนี้แบบว่าเดิมๆเน้นเรียบๆนะครับเน้นใช้งานนะฮะมาดูห้องโดยสารนะครับ มานะฮะ คันนี้ J Plus นะครับจะได้เป็นระบบไฟฟ้านะฮะถ้าเป็น J ธรรมดาจะเป็นมือหมุนนะครับไฟฟ้านะฮะรอบคันนะครับผมนะฮะแอร์แบ็กสองลูกนะครับสามลูกนะครับซ้ายหนึ่งลูกกลางหนึ่งลูกแล้วก็พวงมาลัยหนึ่งลูกนะครับผมนะฮะเอาวิทยุสามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับผมนะเชื่อม AUX ได้นะครับ ยู เอส บี ได้นะครับเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับมีโหมด power นะครับ power mode eco mode นะครับตัว J ธรรมดาจะไม่มีนะครับถ้า J Plus จะมีนะข้อแตกต่างระหว่าง J กับ J Plus นะครับเบาะก็ได้เบาะกำมะหยี่นะฮะอ่าเบาะกำมะหยี่นะครับกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมทตรงนี้นะครับนี่นะฮะกดสบายสะดวกสบายนะครับอ่านะครับดูตะเข็บประตูนะคันนี้นี่นะฮะตะเข็บเดิม นะฮะแสดงว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยเกิดการเฉี่ยวชนนะครับถ้าคีบหายอะไรหายสันนิษฐานเลยรถชนมานะครับของเรานี่ ซื่อสัตย์โปร่งใสนะครับยัดไม่เข้าอีก <laughs> นะยัดไม่เข้าอีกนะฮะอ่านะครับ ดูคอกนะครับอันนี้คอกใหม่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชั้นนะครับคอกเก้าชั้นคอกใหม่นะครับนะยังไม่เคยใช้งานนะฮะใส่ให้ใหม่เลยนะครับยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับมิชลินนะครับยางใหม่นะกระทะผ่าของใหม่นะครับเสริมแหนบช่วงล่างนะครับห้าแผ่นนะครับโช้คบรรทุกเปลี่ยนให้ใหม่อ่านะฮะคันนี้รองรับบรรทุก สองถึงสาม ตันนะครับอ่า สองถึงสาม ตันนะครับเอาแค่นี้นะฮะใครไปใส่ห้าตันก็ตัวใครตัวมันนะครับผมแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เลยนะนะครับนะห้าตันต้องเป็นเพลาลอยนะครับสามตันต้องเป็นเพลาเดิมนะครับท้ายก็เป็นท้ายเดิมนะครับมีนะครับอันนี้ให้ กันท้ายให้สี่ตัวนะครับนะ อ่า ใครเอาแบบว่ารถใช้งานนะฮะมาทางนี้มาหาจ่านะครับมาหาจ่าเลยนะฮะจ่าจัดให้นะครับยางใหม่นะครับสี่เส้นนะครับผมจะจัดให้เลยนะแต่ล้อเดิมเป็นเป็นยางติดติดล้อนะถ้าเอาล้อแต่งจะเป็นยางใหม่นะครับนะฝั่งนี้เปิดได้ไหมเอาได้เปิดได้อ่ะเดี๋ยวดูตะเข็บฝั่งนี้กันนะครับนี่นะฮะ กิ๊บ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 มาฮะนะฮะสวยกว่านี้กับป้ายแดงแล้วครับผมนะ <laughs> นะครับ น็อตเน็ตนี่ไม่ขยับนะครับผมสวยกิ๊บนะครับเม็ดอาร์คนี่อยู่เหมือนเดิมครับเนี่ยนะ นะรับประกันไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำนะครับแต่มีริ้วรอยเก็บสีบ้างนะฮะตามการใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับคันนี้ สองจุดแปด นะครับขึ้นเขาลงห้วยสบายหายห่วงอ่านะฮะขึ้นเขาสบายหายห่วงนะกับ สองจุดแปด รีโว่ คันนี้นะครับ ราคายังไม่ดูเลย <laughs> ราคา รีวิวไปก่อนนะนะฮะดูนะฮะคันนี้ รีโว่ สองจุดแปด นะครับเครื่องยนต์สมรรถนะคันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับแรงแน่นอนอ่าแรงแน่นอนนะฮะห้องเครื่องก็สวยๆนะครับฝากระโปรงไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะฮะสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่เหมือนเดิมนะครับนะเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับนี่ดูคันหน้านะครับคันหน้าเดิมกริบเลยนะฮะเดิมกริบเลยนะเดิมกริบเลยนะฮะวันนี้นะครับผมนะใครต้องการนะครับมีหลายคันมีหลายสีนะครับสีขาวสีเทานะครับนี่สีตลาดนะครับผมมาคันนี้นะครับเปิดโปรอีกแล้วนะครับ เปิดโปรอีกแล้วนะสำหรับรีโวคันนี้ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับผมนะ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับนะผมอ่านตามนี้นะ <laughs> นะฮะ สี่แสนแปดหมื่น บาทครับขายไม่เก่งครับแต่ผมอ่านเอานะฮะ <laughs> นะฮะช่วยผ่อนนะครับ สามพัน นะฮะหกงวดโอ้โหนะฮะ สามพัน หกงวดนะครับหก สามสิบแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับคิดง่ายๆเลยนะฮะผ่อนอยู่ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ แปดพันแปดร้อย บาทไม่ต้องผ่อนนะครับคุณพี่ไปผ่อนแค่ ห้าพันแปดร้อย พอเออจ่าจัดให้นะ ห้าพันแปดร้อย พอนะครับหกงวดแรกถ้าไม่เอาโปรช่วยผ่อนเลือกรับเป็นส่วนลดก็ได้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครไม่ให้แต่จ่าให้อ่านะครับโปรโมชั่นแบบนี้เฉพาะยุคโควิดนะครับช่วงโควิดนะครับปกติจะไม่มีโปรอย่างนี้นะครับขายกันอย่างเดียวไม่มีโปรลดแลกแจกแถมนะครับใครมาก่อนได้ก่อนใครมาทีหลังต้องรอนะฮะวันนี้นะครับโอนจอง หนึ่งพัน บาทนะครับส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับผมค่าจัดให้ฟรีค่าโอนฟรีพรบฟรีประกันน้ำมันเต็มถังฟรีนะครับผมนะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีฟิล์มรอบคันฟรีประดับยนต์ฟรีคอกใหม่เก้าชั้นฟรียางใหม่ฟรีกระทะผ่าฟรียาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู ฟรีนะครับเสริมแหนบฟรีโช้คฟรีนะครับขับฟรีอีกสองเดือนจองวันนี้ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันโอ้โหแม่เจ้าโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับใครจะเอาโอนจองมา หนึ่งพัน บาทนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะฮะโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด เบอร์จ่าเข้มเองนะครับผมแล้วก็จะมีช่องทางนะครับ Facebook เกียรติศักดิ์สุขเพ็งพเนาภาษาไทยนะครับแล้วก็อีกช่องทางก็เป็น YouTube นะครับจ่าเข้มรถซิ่งนะฮะพิมพ์เข้ามาเลยนะครับภาษาไทยขึ้นแน่นอนนะฮะอ่ะใครจะเอานะครับ มา add ไลน์มานะครับบันทึกจากชื่อจ่าปุ๊บขึ้นเลยนะครับขอเลขบัญชีโอนจองนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับผมนะเครดิตดีเก้าเก้านะครับไม่มีเครดิตเพิ่มเงินดาวน์นะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะครับผมมีโปร หนึ่งหมื่นแปดพัน ให้อ่านะครับใครไม่เอาเป็นส่วนลดนะครับผมนะเลือกรับเป็นเงินดาวน์ก็ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสบายเลยนะครับผมโอเคฝากด้วยกันคันนี้รีโว่รถคอกอีกหนึ่งคันของผมวันนี้นะครับใครสนใจรีบเลยนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมวันนี้จ่าเข้มขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ